ช่วงที่2ของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับก่อนที่จะไปคุยกับทาง อาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะฮะผมเอาข่าวมาฝากก่อนนะครับทางการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับลงนามบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือนะหรือว่า MOU การใช้ระบบสนับสนุนงานตรวจสอบ Audit Support System A2S นะครับซึ่งเป็น Upgrade Version เป็นการสร้างความร่วมมือที่ดีนะครับระหว่างหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจแล้วก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาระบบงานเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการตรวจสอบภายในให้มีความเข้มแข็ง มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานตรวจสอบภายในให้เป็นระบบดิจิทัลยกระดับการดำเนินงานการตรวจสอบภายในของการท่าเรือแห่งประเทศไทยให้สอดคล้องกับมาตรฐานการตรวจสอบภายในและเกณฑ์ประเมินผลรัฐวิสาหกิจได้เป็นอย่างดีนะครับและนอกเหนือจากนี้ทางด้านของธนาคารออมสินเขาก็นำเสนอความพิเศษเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3.59% ต่อปีสำหรับ6เดือนแรกนะครับส่วนเฉลี่ย3ปีเนี่ยอยู่ที่ 5.969% ต่อปีนะครับเงินกู้ก็ตั้งแต่5ล้านจนสูงสุดก็คือ10ล้านบาทนะครับผ่อนสบาย30ปีบ้านยังอยู่ครบนะครับสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึง15เมษายน2568นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดอยากรู้เพิ่มเติมนะไปดูที่ www.gsb.or.th หรือว่าไปที่ GSB Contact Center 1115 รู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนคำถามวันนี้นะที่จะถามกันนะครับก็คือธนาคารออมสินเขานำเสนอสินเชื่อ บ้านออมสินสบายใจนะสำหรับผู้กู้ ซื้อ หรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะวงเงินที่เขาให้เนี่ยก็คือ3ล้านถึง7ล้านบาทต่อรายนะครับ คำถามก็คือ วงเงินกู้ เท่าไหร่ต่อรายครับอันนี้ไปตอบกันได้ใน Facebook Live นะครับหรือว่าทางเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทาง YouTube ก็ได้ใน TikTok ก็ได้นะครับวันนี้มอบเป็น Box Set Diary จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับก็ เป็นคำถามที่ให้ร่วมสนุกกันนะครับ ส่วนเรื่องของ น้องๆนะที่เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเด็กจบใหม่เนี่ยนะฮะ ปีนี้นะสถานการณ์ด้านแรงงานเป็นยังไงนะ หรือว่าวุฒิ การศึกษานะในระดับปริญญาตรีเนี่ยนะถ้าจะรับเนี่ยนะเขาจะมีเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่าต้องไปเทียบกับใครไหมไปเทียบกับกลุ่มที่เขามีประสบการณ์หรือไม่นะหรือว่าทางปริญญาตรีอย่างเดียวไม่พอแล้วอาจจะต้อง ศึกษานะในระดับที่สูงขึ้นเพิ่มนะจะเป็นในรูปแบบของประกาศนียบัตรวิชาชีพจะเป็นในรูปแบบของ การศึกษาในระดับปริญญาโทหรือไม่อย่างไรนะเดี๋ยววันนี้นะจะคุยกับทางอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับผมท่านผู้ฟังด้วยครับ
เจอกันอีกรอบนะครับอาจาร
ครับครับ
ย์ผมรบกวนหน่อยพอดีเห็นทาง TDRI เนี่ยเพิ่งมีการเปิดเผยผลวิเคราะห์สถานะความต้องการแรงงานบอกเฮ้ยเนี่ยเด็กจบใหม่เนี่ยนะ
อ๋อครับครับ
<laughs>
<laughs>
ตลาดงานนี่เขาน่าจะเรียกว่าคือทางสสช.สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเขาบอกว่าเด็กจบใหม่นี่
ครับครับครับ
เตะฝุ่นเพิ่มขึ้นนะสอดคล้องกับของอาจารย์เลยบอกว่ามีเตะฝุ่นด้วยเหมือนกันอันนี้มันเป็นยังไงครับอาจารย์
นะ คือปกติแล้วเนี่ยในระดับข้อมูลเนี่ยนะ TDRI เราก็ พยายามพัฒนาไอ้ตัวฐานข้อมูลเพราะการพยากรณ์โดยปกตินะโดยเศรษฐมิติหรือวิธีอื่นเนี่ยนะฮะ โดยตรงเลยกว่าเราจะสำรวจข้อมูลมาอะไรมาเนี่ยใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้ผลนะฮะ
อืม
ก็เลยต้องใช้ยุคปัจจุบันนี้นะก็ทำมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วก็คือเรามี Big Data นะ Big Data ที่ เมื่อก่อนนี้ก็มีแค่เราใช้ข้อมูลมาจากที่เขาประกาศหางาน
ครับ
นะเมื่อก่อนก็มี30 ปีที่แล้วก็มีแค่13แหล่งเองเดี๋ยวนี้เรามี20กว่าแหล่งนะฮะ
อืม
ที่เป็นแหล่งข้อมูลและจำนวนฐานข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย ก็เป็นมากกว่าล้าน record นะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของ คนที่ประกาศหางาน
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราก็ทำแล้วก็เปิดเผยข้อมูลมาเป็นระยะระยะเที่ยวนี้ก็เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ก็เปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความต้องการแรงงานนะฮะซึ่งมันเป็นพลวัตสูงมากครับเพราะตลาดแรงงานอันนี้เราไม่เหมือนก่อนว่าอุตสาหกรรมก็ทำไปไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เดี๋ยวนี้อุตสาหกรรมมันเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
ครับ
BOI ก็ส่งเสริมอุตสาหกรรม ใหม่ๆขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะตลาดงาน อันใหม่นี้จะเร็วขึ้น แล้วก็ต้องการข้อมูลที่ต้องใช้ Machine Learning ต้องใช้ AI
อืม
ใช้อะไรเข้ามาช่วยในการที่จะดูว่าโอ้ทิศทางมันไปทางไหนนะครับ ก็ผลมันก็ออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันในรายงานที่ทางดีไได้เสนอไปนะครับ เราดูแล้วว่ามันมีตำแหน่งงานค่อนข้าง มากเหมือนกันที่ประกาศนะที่จริง คนไทยเรานี้ถ้าดูตามสถิติของสำนักงานสถิติเนี่ยจะว่างงานอยู่ประมาณ 200,000 กว่าคน
ครับ
นะแต่ใน 200,000 กว่าคนเนี่ย แต่ว่าดูประกาศสมัครงานนี่ก็มากกว่า 200,000 ตำแหน่งงานนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้จำนวนตำแหน่งงานคนหนึ่งอาจจะสมัครหลายหลายตำแหน่งงานแต่ว่ามันก็เป็นจำนวนที่มาก ส่วนใหญ่นายจ้างเขาเนี่ยต้องการคนที่มีประสบการณ์นะซึ่งมันก็แปลกใช่ไหมฮะ
อืม
ว่าในระดับของการศึกษาเนี่ยถ้ามองการศึกษาแล้วเนี่ยการศึกษาบ้านเราเนี่ย มันมีลักษณะของการให้ เปิดโอกาสให้คนได้ มีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยค่อนข้างน้อย
ครับ
แต่ในระบบการศึกษามันก็มีส่วนที่บังคับเหมือนกันว่าถ้าเราศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีนะ ถ้าเราศึกษาในส่วนของอาชีวะหรือปวชปวสเนี่ยนะฮะ
อา
มันจะมีระบบที่เราเรียกว่า DVT นะคือลักษณะของการฝึกงาน
อาครับ
การเข้าไปทำงานนะประมาณครึ่งปี อย่างโครงการร่วมมือกับต่างประเทศเราก็ให้ฝึกทั้งปีเลย ถ้าจบมาประเภทเนี้ยมันเป็นความต้องการที่ AI เราบอกว่าอ๋อก็เป็นความต้องการของตลาดอยู่พอดีนะ ถ้าอยู่มีประสบการณ์ในระดับปวช สักปีหนึ่งสองปีเนี่ยนะอยู่ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานมากกว่า
อืม
กลุ่มอื่นนะฮะปริญญาตรีก็เช่นเดียวกันในระบบการศึกษาบ้านเราก็มีเรื่องของ
ครับ
เรียกว่า corporate education นะฮะ
ครับ
ซึ่งเรียกว่าสหกิจศึกษาเนี่ยซึ่งก่อนจบเนี่ยก็อาจจะไปฝึกงานอยู่กับใครแต่ที่ทำงานก็รับนะฮะเด็กพวกนี้ก็มาฝึกงานอยู่ประมาณสัก3-4 เดือนนะหรือประมาณเทอมหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษามาคอยดูอะไรต่างๆพวกนี้แต่มันก็ไม่ถึงปีนะ
อืม อืมๆ ครับ ครับ
แล้วก็งานที่ทำจริงก็อาจจะไม่ตรงกับงานที่เขาจะลงไปทำนะฮะซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ยากมากนะครับเพราะการเพิ่มประสบการณ์
อา
จากงานที่เขาไปฝึกงานเนี่ยแล้วแต่แหล่งที่เขารับฝึกงาน มันไม่ได้มีอย่างสมมติว่าถ้าเราจะเน้นเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ย มันก็ต้องมีสถานอุตสาหกรรมในการรับเด็กพวกนี้เข้าไปฝึกงานใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยนายจ้างถ้าจะทำงานภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต้อง
ครับ
ที่ตามสถิติเนี่ยเราก็เห็นว่าต้องการขั้นต่ำก็1 ถึง 2 ปีอะนะ
ครับ
ซึ่งในตามเราฝึกงานทั่วไปมันก็ไม่ถึงปีหรือบางปีหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็ยังไม่พอเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ทำงานได้มีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่เคยทำงานมาแล้ว แล้วก็ออกจากงานหรือเปลี่ยนงานมากกว่า
ครับ อา
มันก็จะมีปัญหากับเด็กที่จบใหม่ๆ เพราะว่าจำนวนปีที่ฝึกงานก็คงไม่ถึงและนายจ้างก็ไม่เชื่อใช่ไหม
ครับ
แต่มันมีส่วนที่แตกต่างกันอย่างว่าระหว่างสายอาชีพบางสาขาเนี่ย ตาม AI เขาบอกว่า มันจะมีลักษณะความต้องการที่มีประสบการณ์ต่างกัน ถ้าเป็นระดับล่างนี่ก็คงจะประมาณสักปีก็น่าจะพอนะฮะ
ครับ
ระดับกลางๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นระดับสูงเนี่ยมันก็ต้อง3 ปีขึ้นไป อันนี้ก็ยังยิ่งหนักนะฮะ
ครับ
อย่างพวกอะไรอ่ะพวกธุรกิจการเงิน
เออ
พวกที่ต้องการปฏิบัติจริงๆ อย่างพวกคอมพิวเตอร์ พวกคณิตศาสตร์สถาปัตย์อะไรพวกเนี้ย พวกอาชีพที่ต้องการประสบการณ์สูงมาก
ครับ
นะซึ่งมีประมาณสัก40%ของใบสมัครเนี่ยนะฮะ
อืมอืมๆ
เพราะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลย ค่อนข้างยากนิดเพราะเขาต้องการประสบการณ์ที่ทำงานได้
อ๋อถ้าคือ
เพราะไม่งั้นอุตสาหกรรมก็จะฮะเชิญครับเชิญครับ
ครับคือถ้าฟังอย่างนี้ครับอาจารย์ก็คือหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าคนหรือว่าผู้ประกอบการที่เขาอยากจะรับคนงานจริงๆเนี่ยนะรับแรงงานเข้าไปทำงานเนี่ยคือเขาต้องการประสบการณ์ แล้วถ้าอย่างที่อาจารย์บอกอันนี้สำคัญประสบการณ์แต่ประสบการณ์เนี่ยมันจะมาตอนไหนมันจะมาตอนที่ฝึกงานตอนที่เรียนหนังสือก็ได้
ใช่ปีท้ายๆครับ
หรือว่าจบไปแล้วแล้วไปทำงานที่อื่นสักปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะมีรับเด็กจบใหม่บ้างแต่ว่าถ้าแรงงานที่เขาต้องการจริงๆมันคือมีประสบการณ์ซะหน่อยปี2ปีถ้าย้ายงานอันนี้จะเป็นที่ต้องการของตลาดอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะอันนี้เป็นการไต่กระได <laughs> ใช่ก็พอมีประสบการณ์ก็คิดว่าตัวเองจะน่าจะย้ายไปในประมาณแล้วมีโอกาสจะได้งานใหม่พวกนี้ก็เหมือนกับ
อ่า อ่า
ธุรกิจที่ว่า200,000กว่าตำแหน่งงานบางทีก็คือคนที่ทำงานอยู่แล้ว
ครับ อืมอืมอืม
นะแต่ว่าต้องการขยับงานสูงขึ้นนะเพราะตัวเองมีประสบการณ์แล้ว
อืม
นะมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นแล้วก็นายจ้างก็มันเหมือนก็เอาเปรียบนะ
ครับ
บ้านเรานี่เรามี SME เยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้งานระดับกลางๆเนี่ยเขาก็จะฝึกงานด้วย SME แล้วพอขนาด อุตสาหกรรมหรือว่าประเภทของกิจการขนาดกลางขนาดใหญ่นี่ก็ฉวยโอกาสนะครับพอมีรับเด็กก็คือรับมีประสบการณ์ก็เอามาจาก
ก็เอาคนจาก SME ไปอีก
คน อุตสาหกรรมระดับล่างซ่งพอเสียต้นทุนไปแล้วมันก็บอกโอ้ยตายแล้ว
เออึ เออ
ไอ้อย่างนี้นะฮะ เขาก็บอกบางคนก็เลยคิดว่าประหยัดต้นทุนก็คือหมายว่าไม่ฝึกอ่ะถ้าใครทำอะไรดีมารับที่มีประสบการณ์ไปเลยหมดเรื่องหมดราว
เออ ครับ
แล้วก็ผลักภาระในการฝึกงานไปให้ทางสถานศึกษาหรือว่าเจ้าตัวเขาเองนะหาฝึกงานในอาชีพที่เขาต้องการนะอย่างสมมติไปรับจ้างทำงานเป็นพนักงานโรงแรมแล้วจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
ครับ อืม อืม
ตัวเองก็ไปทำงานซะก่อนแต่ว่าเอาไปก่อนขอเอาตัวเข้าไปก่อน
ครับ
ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอาหารจุ่มน้ำไปไว้ก่อน
ผมกำลังนึก
<laughs> ให้มันมีประสบการณ์
ผมกำลังนึกอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าเอาถ้าอย่างเงี้ยทำไมสถาบันการศึกษาของเราไม่ปรับเปลี่ยนล่ะคือผมกำลังนึกอย่างนี้อย่างที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยถ้าผมนึกถึงคนที่เรียนวิชาชีพนะ โดยเฉพาะทางวิชาชีพด้านการแพทย์นะ
ครับ
เขาเรียน 6ปี
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์ก่อนที่เขาจะจบมาได้เป็นคุณหมอเนี่ยเขาเรียน6ปีแต่ระหว่างการเรียนเนี่ยมันมีการออกตรวจมันมีการแบบ
ครับ ครับ intern ฮะใช่ใช่ใช่
เออเป็น intern เป็นหมอ intern เนี่ยเข้าไปตรวจเข้าไปฝึกเรียนรู้ของจริงเลยอ่ะ
ไปเฝ้าข้างเตียงเราเรานอนอยู่มีคนมาเฝ้ามาดูเรากับหมอหลักที่รักษาเราเต็มเลยเนี่ยล้อมรอบเตียงเรา
เออ ใช่แล้วทำไมสาขาวิชาชีพอื่นทำไมไม่ทำอย่างนี้บ้างส่งไปฝึกงานอย่างนี้ไปเลย
ใช่โดยเฉพาะ ก็มีอยู่บ้างครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนที่พูดเมื่อสักครู่ตอนแรกนะฮะก็คืออาชีวศึกษาเนี่ยเขาจะได้เปรียบกว่านะเพราะว่าเขาฝึกงานเป็นปีนะฮะ
เออ
แต่ว่าขณะที่ corporate education ปริญญาตรีสักสองเทอมเดียวอะไรอย่างเงี้ย ที่ต่อไปก็มีการคิดเหมือนกันนะมีข้อเสนอว่าน่าจะแบบว่า ก็ให้ฝึกเป็นปีไปเลย
อืม
นะฮะทำลดหลักสูตรในเรื่องของ วิชาการให้น้อยลงหน่อยได้แต่ให้เขามีประสบการณ์ทำงานนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้หรือไม่ก็หมายความไม่ต้องล็อกเข้มงวดมากกับจำนวนปีที่จบหรือว่าแต่ละเทอมเขาต้องเรียนอะไรนะฮะเขาอาจจะ drop เขาอาจจะไปทำงานไปอะไรนะให้การเข้าออกเนี่ยมันสะดวก
อืม
มันจะเป็นภาระการทางมหาลัยหรือสถานศึกษาไปหน่อยแต่ให้เขาไปหาโอกาสเพราะฉะนั้นเด็กที่
ครับ
เราสังเกตดูนะว่าเขาทำงานภาคฤดูร้อนเนี่ย
ครับ
หรืออะไรต่างๆอันนี้เราต้องส่งเสริมให้เขาทำแต่สมมติเขาทำงานตั้งแต่ปี3ปี4เนาะ
ครับ
เมื่อเขาจบเนี่ยเขาก็รวมแล้วก็ได้เป็นปีแล้วไป2 ปีอะไรต่างๆพวกนี้ในเรื่องอาชีพบริการบางอาชีพเนี่ยนะ
อา
ที่เขาหารายได้ไปด้วยช่วยเหลือเรื่องการเรียนด้วยแต่เรื่องอันนี้มันเรื่องการยืดหยุ่นในระบบการศึกษาของเรา
ๆครับ
นะฮะแต่ว่าในสายอาชีพนะมันต้องออกไปปฏิบัติที่จริงปริญญาตรีก็เหมือนกันนะฮะปริญญาตรีกับอาชีวะเนี่ยเราต้องการให้ผู้จบไปทำงานได้
ครับ ใช่
ทันทีเพราะฉะนั้นหลักสูตรมันก็ต้องปรับปรุงให้สามารถจะออกไปทำงานได้ทันทีก็คือต้องให้เขาปฏิบัติงานจริงถึงมันจะตรงไม่ตรงแต่ว่าอย่างน้อยให้มีผ่านได้แตะของจริงที่เขาทำกันจริงนะฮะมันก็จะมีอะไรมีแค่มี skill competency หรือสถานะบางอย่างนะฮะ
ครับ
ของบาง competency ที่ติดตัวไปเนี่ยเวลาสัมภาษณ์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็พูดจาได้ฉะฉานมากขึ้นว่าในช่วงเป็นจริงเนี่ยก็ทำอะไรกัน
อืม
ไม่ใช่ดูแต่หน้าหนังสืออ่านแต่เว็บไซต์อะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ครับเออๆๆแล้วปะเอยแล้วด้านไหนที่มันมีความต้องการเป็นพิเศษไหมครับอาจารย์อย่างพวกทักษะ สูงหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่จบทางด้านคอมพิวเตอร์อะไรพวกอย่างงี้อันนี้เป็นที่ต้องการของตลาดไหมครับ
ครับ ครับอย่างน้อยก็ทุกสาขานี่นะฮะโดยเฉพาะทักษะที่มันประสบการณ์สูงเนี่ย ยิ่งมีความต้องการมากอยู่ตอนนี้นะถ้าตัวสถิติเนี่ยถ้าประสบการณ์3 ปีขึ้นไปเนี่ยมีเกือบ 20,000 ตำแหน่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันคิดเป็นสัดส่วนประมาณตั้งเกือบ 60%
อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้โดยเฉพาะตอนนี้เรามีลักษณะของ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรต่างๆโปรแกรมคอมพิวเตอร์พวกธุรกิจการเงิน หรือว่าพวกที่ทำวิศวกรรมต่างๆโดยเฉพาะวิศวกรรมในหลายสาขาเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังมีความต้องการมากเพราะว่าโลกดิจิทัลเราต้องมีฐานข้อมูลใหม่มี Big Data
อืม
มีศูนย์ข้อมูลเข้ามานะฮะต่างๆพวกนี้เข้ามาในประเทศไทยทาง EC หรือทางแถบภาคกลางหรือกรุงเทพมหานครเราเนี่ยมีเป็นจำนวนมากขึ้น เพราะความต้องการบุคคลที่มีประสบการณ์สูงเหล่านี้นะฮะมันเกิน 50%
ครับ
ซึ่งมีประสบการณ์3 ปีขึ้นไปก็หมายว่าพวกนี้ปกติตอนเรียนเนี่ยถ้าวิธีทำง่ายที่สุดถ้าเป็นสาขาวิศวะก็คือช่วยอาจารย์
ครับ
ทำวิจัยแล้วก็ฝึกงานไปกับอาจารย์ในการเขียนโปรแกรมเขียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อา อา
เขาก็จะได้ความรู้ตอนนี้ออกไปเพราะพวกนี้ออกไปแล้วเนี่ย บางแห่งเนี่ยนะอย่างพวกมจทั้งหลายมจททั้งหลายมจโน่นมจนี่นะ
ๆครับ
พวกเทค ทางด้านของ
พระจอมเกล้าพระจอมเกล้า
พระจอมเกล้าทั้งหลายพระจอมเกล้าทั้งหลายเนี่ย
ครับ
พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะอาจารย์มีโครงการวิจัยแล้วเขาเข้าไปช่วย มันโดยเฉพาะในสาขาคอมพิวเตอร์หรือเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์พวกนี้นะฮะ
อืมๆๆ ครับ
ก็ต้องใช้โปรแกรมทั้งนั้นเดี๋ยวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทุกคนทำได้อีก
ครับ
มันก็จะมีลักษณะที่เลือกนิดหน่อยเพราะเขามี common competency ไม่ค่อยดีคือพวกนี้คล้ายๆว่าต้องการทำเลือกงานและก็ต้องการที่จะให้ได้เงินเดือนสูง นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ทำงานหนักไม่ได้แต่บางสาขาเนี่ยนะอย่างเขียนโปรแกรมต่างๆพวกนี้มันเป็นงานเป็นชิ้นงานนะ
ครับ
ที่ต้องทำให้เสร็จในกรอบเวลาที่สั้นเนี่ยไอ้ลักษณะสมรรถนะความอดทนหรือองค์ประกอบธรรมดาของ common competency แบบเนี้ย บ้านเรามันจะมีน้อยลงฮะสำหรับเด็กที่เรียนในปัจจุบันเนี่ยคือให้อยู่ใน
ครับ
comfort zone นะสบายๆชิลๆนะถ้าไปทำงานหนักอย่างนั้นไม่ค่อยจะมีบางแห่งต้องไปหาคนจากต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในสาขาที่พูดถึงเนี่ยที่ความเชี่ยวชาญสูงประสบการณ์สูงในเกี่ยวข้องกับเรื่องดิจิทัลเนี่ยนะฮะ
เออเออเออ
เพราะต่างจังหวัดนี่เด็กเขา จะมีอีโก้น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มีฐานะน้อยกว่านิดนึงก็ขยันทำงานครับ
อืม ครับ
ครับ
ผมเหลือสั้นๆนาทีเดียวครับอาจารย์ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยคือ ถ้าจะบอกน้องๆเนี่ยที่เป็นนักศึกษาอยู่ตอนเนี้ย อาจารย์คิดว่า
ครับ
พวกกิจกรรมพวกงานอะไรพวกอย่างนี้น้องๆต้องเสริมทักษะตรงนี้ไปตลอดถูกไหมฮะ
ใช่ครับจำเป็นอย่างมากเลยครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็คงจะต้องซีเรียสหน่อยแล้วก็คิดว่าผู้ประกอบการเองด้วยนะ ต้องช่วยเหลือเด็กหน่อยนะเพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ยหาที่ฝึกงานยากมาก
ครับ
แต่ว่ามันต้องการทำงานที่เป็น practical จริงๆนะส่วนงานบริการนี่ก็เบาหน่อยนะฮะแต่มันเผอิญว่าโชคดีว่าสาขาบริการเราไม่ต้องใช้ความรู้หรือทักษะประสบการณ์อะไรมากอันนี้เป็นสาขาที่ไม่ต้องการประสบการณ์ไปฝึกการทำงานได้
อ่า ครับ
เดินวันสองวันนี่ในฟอร์แมนแนะนำให้ก็สามารถทำได้แต่บางสาขาที่
ถึงว่ามีแรงงานต่างด้าวแย่งเราไปหมดอะ
ใช่ใช่ โอ้ยนี่พวกนี้เนี่ยประมาณ 0.12% ของ GDP นะฮะมูลค่าที่เขาได้ไปจากเรานะ
เออเออเออ
มันก็สูง สูงมากนะฮะเวลาการพูดเงินแสนล้านที่ไหลออกนะฮะแต่พวกเราไม่ทำงาน
สูงสูง ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่มันเป็นน้ำที่เต็มเต็มแก้วอะฮะ
ได้ครับ ครับผม
มันพวกนี้มาอยู่เต็มแก้วแล้วพวกเราเองงานเป็น seasonal ก็เราไม่ได้ทำนะก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันครับครับ
ครับ ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะครับที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์ของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับก็มาให้ข้อมูลกันนะครับสำหรับ เรื่องของเด็กจบใหม่นะคือตลาดแรงงานตอนนี้ถามว่าประสบการณ์สำคัญไหมนะจะผ่านมาทางไหนก็ตามทีนะยังไงก็ประสบการณ์สำคัญนะน้องๆจบใหม่ก็คงจะต้องดูนะก่อนที่จะจบลองหาข้อมูลซะหน่อยนะตรงไหนที่เขาฝึกงานได้จะได้ช่วยเราไปได้ในตัวเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ